ฝาก โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่ 20 สิงหาคม ตอนนี้เวลา 15:16 น.ก็สรุปภารกิจวันนี้นะครับที่มาที่เมืองอุดรธานี เป็นภารกิจของสมาคมแล้วก็เป็นการดำเนิน คดีเกี่ยวกับผู้ที่เข้าไปดูข้อมูลนะครับ รายละเอียด อันแรกก็คือมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเรื่องคนที่เข้าไปดูข้อมูลทะเบียนราษฎร์นะครับ สรุปจำนวนทั้งสิ้นก็60กว่ารายนะครับก็รอดำเนินการได้เลย60กว่าราย
10 คนเลยเหรอครับพี่
68
68 คน
ทั้งหมด68คนนะครับ ก็พนักงานสอบสวนก็ได้สอบปากคำเบื้องต้นแล้วส่วนที่เหลือก็68คนนี้จะมีใครบ้างก็รอลุ้นละกันรอรับจดหมายรักละกันนะครับจากสภ.เมืองอุดรเพราะว่า เรา เมื่อก่อนนี้สมาคมเราตั้งอยู่ที่อุดร
ครับใช่ครับ
ตั้งที่อุดรธานีแล้วทีนี้ การที่ถูกค้นทะเบียนราษฎร์เนี่ย ผมเป็นสมาชิกของสมาคมนักรบด่านเถื่อนเราก็เลย ใช้ที่ตั้งของสมาคมเราเป็น จุดเริ่มต้นนะครับนั่นก็คือใช้สภ.เมืองอุดรนะครับต้องขอบคุณท่านผู้กำกับนะครับผู้กำกับจืดสภ.เมืองอุดร ที่มอบหมายพนักงานสอบสวนในการที่จะดำเนินการเรื่องนี้ให้นะครับก็ต้องขอบคุณผู้กำกับจืดมากนะครับ
ครับแล้วก็เพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีของเสียงปริศนา
อ่า
กับคดีของชมรมคุ้มครองสิทธิ์
ฮะ
ก็เป็นพยาน
ครับ
ก็ถือว่าเป็นพยานพี่แจ็คก็มาเป็นพยานครับเรา กลับกล้องไงพี่แจ็ค
นี่กับเรา
เรา ครับเราอยู่หน้าสภ.นะครับสภ.เมืองอุดร เหตุผลเพราะว่าจะมีการแถลงข่าวในการจับผู้ร้ายที่ ชิงทอง ที่ร้านทองนะครับคือจับได้แล้ว
อ๋อ
คือเราเลยไม่สะดวกอยู่ข้างใน
ครับอันนี้ก็เลยขออนุญาตออกมาไลฟ์สดด้านนอกนะครับ
ครับ ก็ตามที่ผม ได้พูดใน Facebook ของผมนะครับว่า พี่แจ็คจะได้มาอุดรเป็นฐานะพยาน
ครับ
แล้วคนต่อไปก็จะมาเป็นฐานะพยานฉะนั้นแล้ว สิ่งที่พวกเราทำนี้เราถูกกระทำก่อนนะครับเราถูกกระทำก่อนเราถึงมาใช้สิทธิ์ ในเรื่องของคดีเสร็จแล้วก็เป็นเรื่องของเอกสารใช่ไหมครับพี่แจ็ค
ใช่เอกสารในเกี่ยวกับการ รายรับรายจ่ายเพื่อเราจะยื่นสรรพากรนะครับ ก็ต้องขอบคุณอันนี้ขออนุญาตนะครับขออนุญาต นำเสนอ อันนี้ท่านที่แรกท่านเป็น FC อยู่ พี่บรรณสอนผาแดงนะครับท่านเป็น FC นักรบด่านเถื่อนแล้วก็ติดตาม สมาคมนักรบด่านเถื่อนมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็ ท่านเห็นว่าสมาคมเราจะตั้งอยู่ที่อุดรธานีแล้วก็ท่านมีสำนักงานอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ท่านก็เลยยื่นข้อเสนอมาว่า จะ ทำเกี่ยวกับบัญชีรายรับรายจ่ายของสมาคมให้นะครับ เริ่มแรกท่านบอกว่าจะไม่คิดค่าใช้จ่ายนะแล้วก็ พี่บรรณสอนนี่แกบอกว่า แกมีความประสงค์อยากจะสมัครเป็นสมาชิกสมาคมนักรบด่านเถื่อนก็ยื่นใบสมัครไปให้แกแล้วแหละ แต่ตอนนี้น่าจะยังไม่ได้
ไม่สมัครแล้วครับ
สมัครแล้วใช่ไหม
สมัครแล้วครับเป็นสมาชิกของเราแล้วครับ
เป็นสมาชิกแล้ว
เป็นสมาชิกแล้วครับ
ครับแล้วก็ เผื่อท่านใดนะอันนี้เผื่อท่านใดอันนี้แคปไว้ก็ได้ ชัดไหมนี่ แคปไว้ก็ได้นะครับ ท่านเป็นทนายความนะครับแล้วก็มีสำนักงานบัญชีด้วยนะครับ มีทั้งอยู่ใน กรุงเทพมีทั้งอยู่ในต่างจังหวัดแล้วก็ที่อุดรนะครับถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องการทำบัญชีรายรับรายจ่ายหรือว่ายื่นหนังสือสรรพากรหรือว่า ว่าความ เกี่ยวกับคดีความก็แล้วแต่นี่นะ
ครับสวัสดีครับพี่ลีโอครับ
อันนี้ก็ชี้แจงรายละเอียดนะครับส่วน ในเอกสารนี้ในซองนี้นะครับก็คือได้รับความอนุเคราะห์จากท่าน นี่แหละท่าน ที่บรรณสอนนี่แหละนะครับโดยให้ สำนักงานที่อยู่ในอุดรธานีเป็นคนดำเนินการให้ แล้วก็ส่วนเรื่อง ค่าใช้จ่าย ในการดำเนินการเนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวต้องขอคุยเป็นการส่วนตัวกับพี่บรรณสอนหน่อยนะ
ครับ ต้องขอลดลงครับ
<laughs> เพราะว่ายอดที่แจ้งมาเนี่ยรู้สึกว่าสมาคมจะ ไม่ไหวนะครับก็ต้องเดี๋ยวต้องคุยกับพี่บรรณสอนอีกรอบนึงนะครับเพื่อขอความอนุเคราะห์
ครับ ก็
จริงๆจริงๆแล้วพี่บรรณสอนนี่แกจะไม่เอาหรอก
ครับ
แต่ในเมื่อมันมีค่าวิชาชีพมีค่าจ้างมี
ไม่ ที่จะพูดคือ 8,000 อ่ะแกไม่เอาค่าวิชาชีพไม่เอาแต่ว่าการทำบัญชีน่ะ
อืม
12,000 น่ะ
อืม
มันเป็นค่าแบบแค่พูดว่าธรรมเนียมเริ่มต้น
ครับ
เขาจะคิดเดือนละ 2,000 อยู่แล้ว ฉะนั้น มันเป็นการเริ่มต้นที่ว่าเราเนี่ยต้องเอาบัญชีให้เขาตรวจสอบเขาก็มานั่งตรวจสอบว่าบัญชีเราทำมันมีอะไรบ้างแล้วเขาก็จะลงเป็นไฟล์ที่ผมเคยส่งให้
ใช่ ที่อยู่ในกลุ่มไลน์นั่นแหละเป็นแบบนั้น
ครับที่เป็นไฟล์แล้วเราจะเอาตัวนี้ไปยื่นที่
สรรพากร
สรรพากรแล้วก็ยื่นที่โนนสังเพื่อเป็นรายงานการ
เนี่ยนะครับ
ทำงานของสมาคมเพื่อให้ถูกต้องนะครับ
ใช่
ถ้าสมาคมไหนไม่รายงาน2 ปีไม่รายงาน นายทะเบียน พูดง่ายคือกรมการปกครองเขาสามารถยกเลิกเลยนะครับยกเลิกสมาคมนั้นได้เลยนะครับเพราะว่าไม่ทำตามระเบียบ
ครับ
กฎเกณฑ์ที่วางไว้ไม่ใช่ว่าคุณตั้งสมาคมขึ้นมาคุณไม่มีการตรวจสอบภาษีแล้วเงินคุณเอาไปทำอะไรอะไรอย่างนี้มันเยอะแยะครับ
ใช่
แต่ถามว่ามันคุ้มค่าไหมผมว่าคุ้มค่ากับการที่เรายกระดับของพวกเราขึ้นมา ฉะนั้นผมก็ตกใจอยู่พี่แจ็คว่า 12,000 ผมคิดว่าเขาเอาแค่ 4,000 น่ะเพราะ 8,000 น่ะพี่
พี่บรรณสอน
พี่วรรณสอนน่ะแกจะให้
อืม
ออกในใบของว่าบริจาคคือเราเอาเงินให้แกไปแกก็จะบริจาคให้เราแต่ถ้าไม่เป็นเรื่องยุ่งยากเราก็ออกในนามเลยว่าพี่
ใช่ใช่ ครับ
บริจาคให้กับสมาคม 8,000
อ่า สมทบสมาคมเรา
ครับ แต่มันติดปัญหาอีกครับ ปัญหาอะไรก็คือในระหว่างที่พี่แจ็ค สอบสวนกับพนักงานสอบสวน
อืม
จะพูดง่ายๆคือมันใบไม่ใหญ่มันใบเล็ก สมาคมเรามีการเสียภาษีอากรนะครับถูกต้องตามกฎหมายมีเลข
ครับ
ประจำแต่ว่าใบเลขตัวนั้นมันหายตอนที่สับเปลี่ยนที่ผมโอนถ่ายไปที่
ใช่
นนสัง
สมาคมย้ายสมาคมไป
ครับ ย้ายสมาคมมา เพราะว่ามันอันเล็กก็อาจจะมีการลืมอะไรก็ไม่เป็นไรก็เลยต้องเริ่มทำใหม่ครับ ก็ให้พี่แจ็คมา รับทราบว่าการทำมันเป็นยังไง
ใช่
พี่แจ็คมาทำก็เป็นแบบนี้นะครับเริ่มใหม่เลยนะครับ เริ่มใหม่ขอนะครับพี่แจ็คก็จะไปให้ทางอาจารย์เกรียงไกรเซ็นให้ และ ขอนิดนึง เนื่องจากว่ามันหมึกตัวนี้ มันหมดแล้ว
อืม
ผมจึงขอให้พี่แจ็คนะครับ เบิกเงินสมาคมซื้อ หมึกเลยนะครับ
อันนี้เอางี้แล้วกันไอ้ค่าหมึกนี่ เดี๋ยว ผมออกให้ไม่เอาเงินสมาคมเพราะว่า
ครับ
ไอ้รถคันที่ผมขี่มาเนี่ย ให้รางวัลมา พอสมควรนะครับเนี่ยเลขท้าย67
อ๋อ ทำไมไม่บอกกันเลยครับเวลาที่ไม่ถูกทำไมบอกกันครับ อยู่
ก็ขี่ประจำอยู่นะ67ก็ขี่ประจำอยู่
อยู่ท่าตูมมาชี้อย่างเดียวเลยนี่อยู่ท่าตูมนะ
ก็เอาเป็นว่าได้67มาก็พอสมควรอยู่ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่าหมึกเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วกันเนาะไม่ยุ่งกับสมาคมก็ได้ไม่เป็นไร
ครับ ครับ โอเคนั้นค่าหมึกค่าแฟลชไดรฟ์แล้วก็ค่าที่เขาเปลี่ยนแปลงไฟล์ให้ตอนนี้นะครับ มันต้องรวมด้วยนะพี่นะประมาณไม่เกิน 1,300 หรอกพี่
ได้ไม่เป็นไรงั้นนะ
ครับไม่เกิน 1,300
ได้ไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไร
เพราะค่าแฟลชไดรฟ์2ตัวมัน200กว่าบาท
อืม
ก็เป็น400กับ500แล้วก็ค่าเขาทำก็ประมาณ200เนื่องจากว่า ผมถ่ายคลิปวิดีโอในของคุ้มครองสิทธิ์กับเสียงของใครส่งให้ พนักงานสอบสวนแต่พนักงานสอบสวนเขาเปิดดูแล้วเขาว่าเมื่อส่งไปที่อัยการแล้วมันภาพไม่ชัดเขาอยากให้แปลงไฟล์มา ดังนั้นผมความรู้น้อยไม่เป็นจริงๆก็เลยไปให้ร้านคอมเขาทำให้ซื้อแฟลชไดรฟ์ไปให้นะครับ สวัสดีครับพี่ทุกท่านนะครับก็ นี่คือพี่แจ็คจะไปดำเนินการต่อหลังจากพี่แจ็คดำเนินการต่อแล้วพรุ่งนี้ผมจะไปศาลต่อพี่แจ็ค
ครับ ใช่
เพราะพี่แจ็คอยากเข้ากรุงเทพ
ก็ จริงๆจริงๆแล้ว ถ้าไม่ติดอะไรพรุ่งนี้เดี๋ยวถ้า ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้ามานี่อีกทีนึง เพราะว่าจริงๆแล้ว เรียกว่าอะไรอ่ะ อยากมาหาประสบการณ์ในเมืองอุดรสักนิดหน่อยนะครับก่อนเดินทาง เอาว่ารู้กันแล้วกันเนาะ
ครับ สวัสดีครับพี่ทวีปครับ
อ่ะ อันนี้เดี๋ยวแจ้งให้ทราบเดี๋ยวทุกคนมาทีหลังไม่รู้
ครับ
ตอนนี้เรานั่งอยู่หน้าสภ.เมืองอุดร
สภ.เมืองอุดรครับ
นะครับข้างในเขามีกิจกรรมกัน
ไม่ใช่ครับเป็นการแถลงข่าว
เป็นการ แถลงข่าวเกี่ยวกับการดำเนินการจับกุมนะครับผู้ร้าย
ผู้ร้ายชิงทอง
ชิงทองที่เมืองอุดรนะครับ
ครับ
เราก็เลยไม่เข้าไปรบกวนข้างในก็ขออนุญาตออกมา แชร์ออกมาเล่าความรายละเอียดเกี่ยวกับงานของเราในวันนี้ให้ทุกคนรับทราบแล้วกันเนาะ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้เนาะหวังว่าทุกคนก็เข้าใจ
มีคำถามเกิดขึ้น ในกลุ่มไลน์สมาคม มีเล็กน้อยแต่ว่าใน Facebook ในเพจ ถ้าเราเข้าไปดูนะมันจะมีการถามถึงเกี่ยวกับคดีระหว่างเรากับคลิปเสียงกฤษณาอะไรหรือชมรมคุ้มครองสิทธิ์อย่างเงี้ยซึ่งบางคนก็ไม่เข้าใจ ผมก็ได้ไปตอบ ให้ทุกคนเข้าใจแล้วว่ามันเข้าสู่กระบวนการแล้วเราจะไม่มาตอบโต้อะไร
ครับ
ใครจะมองเราเป็นยังไงเราไม่สนใจครับ เพราะว่าเราทำด้วยใจบริสุทธิ์จริงครับแล้วเราก็รักษาสิทธิ์ของเราฉะนั้น ผมก็ขอยืนยันว่าให้เราไม่ต้องไปตอแยไม่ต้องไปคอมเมนต์เหมือนเดิมถูกต้องแล้วครับ เผื่อเราเผลอเข้าไปคอมเมนต์นะครับรับรองอาจจะโดนหางเลขไปด้วย มัน บางคนไม่เคยเป็นคดีไงอาจจะตื่นเต้นตกใจรำคาญฉะนั้น ทางที่ดีหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงครับแต่ส่วนผมน่ะมันแก่พรรษาแล้วเรื่องพวกนี้น่ะ พี่แจ๊คก็เพิ่งได้ประสบการณ์ใหม่ๆนี่ครับมาก็คงไม่ได้ตกอกตกใจอะไรหรอกเพราะมัน นั้นส่วนที่สารคามพี่ตีใหญ่ก็บอกไปแล้ว พี่ตีใหญ่ก็บอกไปแล้วฉะนั้น ถ้ารู้แล้วก็ถอยออกมาได้ก็ถอยแต่ถ้าใครจะเข้าไปก็ไม่เป็นไรนะ
ครับ
เราไม่ว่าอะไรชีดใครชีดมันแต่ว่าจะให้เรามาออกคลิปตอบโต้กลับไปกลับมาเราไม่เอาแล้ว
ใช่
เพราะว่าเรามีจุดยืนของเราเราไม่จำเป็นต้องก่อกระแสใครดังนะครับ แต่ผมนี่ พูดตรงๆเลยว่า ผมไปตอบโต้นี่ยิ่งทำให้เขามี พูดง่ายๆคือมีคนรู้จักเขามากขึ้นเราไม่เอาดีกว่าเราไม่เอา ให้เขามาก่อเราดังดีแล้วเราไม่ต้องไปก่อเขาเพราะเรา พอตัวอยู่แล้วในนามของสมาคมหรือในนามส่วนตัวของพวกเรานี่ เราไม่ต้องไปก่อใครดังนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปก่อเขาดังนะซึ่งมันมี ฝ่ายตรงข้าม ทักมาหาผมเลย ทักมา ก่อนที่ผมจะปิดเพจเนี่ยคือผมไม่มีเวลาไปตอบโต้ไง
ครับ
ก็ทักมาผมว่าเอ้ยทำไมไปรังแกเขาช่วยอย่างนั้นอย่างเงี้ยผมก็เอาหลักฐานทุกอย่างให้ดู เอา แบบนี้ช่วยไหม ช่วยแล้วคดีไหนมันประสบความสำเร็จบ้าง ผมก็เขาก็ยกตัวอย่างอันนี้มันไม่ใช่ครับมันอยู่ในขบวนการอยู่ไม่ใช่ว่า ลงโพสต์แล้วก็จะสำเร็จเลยมันไม่ใช่ครับใครก็โพสต์ได้เช่นพี่แจ็คโพสต์ก็ได้เอ้ยวันนี้อัยการไม่กล้าส่งฟ้องอะไร ใครแต่งนิทานให้ก็ได้เหมือนผมแต่งนิทานให้ฟังเห็นไหม ฉะนั้นผมเลย พูดง่ายคือผมก็ตัดปัญหารำคาญผมเลยปิดเฟซตัวนั้นไปด้วย
อืม
ผมก็เริ่มเฟซใหม่ ซึ่งถามว่าบางคนเข้ามาผมเข้าใจในความรู้สึกว่าภาษาชาวบ้านนะพี่แจ็ค คือแกเข้าใจในมุมของแก แกบอกว่าเห็นนะไม่เคยเห็นอย่างนั้นอย่างนี้เอาผมเลยบอกว่า
ใช่
แล้วพี่ไปอยู่กับเขาตลอดเหรอ เขาทำอะไร เขาทำงานอะไร ก็1 2 3ไม่ใช่ไปดูดีๆเลยนะครับไปดูดีๆเลยผมก็บอกนี้แล้วผมก็เอาหลักฐานอะไรให้ดู ครับ สุดท้ายในการที่เป็นชาวบ้านก็เชื่อแล้วมาบอกว่าผมนี่ไปรังแกเขาผมว่า ถ้าผมผิดตรงนี้เขาก็ต้องดำเนินคดีกับผม
ใช่
แล้วก็บอกว่าเขาดำเนินคดีอยู่ก็ใช่เขาก็ใช้สิทธิ์ของผม ของเขาก็ดำเนินคดีผมก็รออยู่
อืม
ผมก็รออยู่แต่ว่า ด้วยพื้นฐานนะผมก็บอกไปด้วยพื้นฐาน ต้องเอามาโชว์เหมือนพวกเราอ่ะ
ใช่
แล้วก็มาจริงอ่ะผมบอกว่าวันที่เท่าไหร่20พี่แจ็คต้องมาใช่ไหม
ใช่
พี่แจ็คก็มาจริง เราไม่เคยรังแกใครนะครับเรารักษาสิทธิ์ของเรา
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้คือเรื่องนี้มันเข้าสู่กระบวนการไปแล้ว
ครับใช่เราจะไม่ตอบโต้แล้ว
นะ ก็คือ มันอยู่ที่ตัวบุคคลว่าใครจะชอบหรือว่าจะไม่ชอบฝั่งไหนอันนี้เป็นสิทธิ์ของทุกคนเลยเราจะไม่ก้าวก่ายใครนะครับ
ครับ
แต่ในเรื่องของการดำเนินงานหรือว่าการดำเนินเรื่องของเราในตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการไปแล้วตอนนี้ก็ทุกคน ชอบฝั่งไหนก็เลือกฝั่งนั้นนะครับไม่ต้องมาแขวะไม่ต้องมาหาเรื่องกันอยู่ตามภาษาแล้วก็ให้เรื่องมาดำเนินการไปดีกว่าเนาะรอดูตอนจบดีกว่านะมันจะได้ไม่ต้องมีปัญหากันนะครับ
ครับ ครับ
ก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้ทุกคนต้องเข้าใจนะ
ไม่พี่แจ๊คว่า เข้าใจแล้วมันจะไม่มีปัญหากันนี่มีคนถามผมแบบนี้จริงๆ เห็นไหมปัญหามันเกิดไม่มีปัญหาอะไรมันเกิดแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ เขาบอกว่าเขาได้รับความเสียหายแล้วพี่เป็นใคร
เออ
ผมเลยถามแบบสุภาพเลยพี่เป็นใครพี่มีส่วนได้เสียในคดีนี้อย่างไร
อืม
ตอบผมไม่ได้ก็พูดแบบเข้าข้างตัวเองไปผมเลยไม่ไหวถ้ามาคุยกับคนแบบนี้ไม่ไหวคือ ถ้าจะฟ้องหมิ่นโดยตรงมันก็ ฟ้องไม่ได้เพราะมันเป็นการคุยโทรศัพท์กันแค่นั้นครับ ก็เข้าใจว่า ทุก FC ใคร FC มันเข้าใจครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเราจะไม่ก้าวก่ายนะครับชอบฝั่งไหนก็คือชอบฝั่งนั้นแล้วก็ถ้าไม่ชอบอยู่เฉยๆก็ดีกว่าที่จะมาหาเรื่องหรือจะดีกว่าที่จะมาแขวะกันนะครับ
ครับ ครับ
ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของกระบวนการดีกว่าเราอยู่เฉยๆนะ โอเคนะตามนี้แล้วกันเดี๋ยวเย็นนี้ก็น่าจะมีการออกอากาศกับป๋าที่บ้านที่โคกหนองโดนแล้วกันเนาะพ่อเหมาจะไปไหมหรือว่าต้องรอรับลูก
ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> ส่วนภารกิจ เร็วๆนี้นะครับก็คือวันที่26 สิงหานี้นะครับก็คือ ของผมเองที่จะต้องขึ้นศาลที่พระโขนงนะครับ ส่วนเรื่องอะไรก็น่าทุกคนน่าจะรู้อยู่วันที่26นี้นะครับ26ต่อด้วย28ของพี่มงคลนะครับ ก็
ผมเดินทางไกลอีกแล้วเนี่ย
อ้าว26 28ห่างกัน 2 วันนะหมอต้องไปนอนอยู่นั่นสัก 2-3 วันอ่ะ
<laughs> ไม่ คือผมจะพูดอย่างนี้นะครับ26อ่ะผมไปของพี่แจ็คได้
ครับ
แต่27ผมต้องกลับมาเพราะผมรับปากทนายบอสแล้ว มาช่วยคล้ายๆว่าตอนนี้อ่ะผมจะบอกให้ผมเป็นลูกน้องทนายบอสก็ได้ครับไปเรียนรู้ประสบการณ์
อืม
เพราะไปเรียนรู้ทนายบอสก็ให้ผมไปทำนั่นทำนี่ให้ไป สอบถามอะไรอย่างเนี้ยมันมีคดีอยู่ที่เมืองพลก็ให้ผมคือผมก็จะได้เรียนรู้มีประสบการณ์ไปด้วยครับตรงเนี้ย
ตอนนี้ทนายบอสเป็นรุ่นพี่ของหมอเหมา
<laughs> ไม่เราไม่พูดดีกว่าพี่แจ็คเราปล่อยให้
อ๋อโอเคโอเค
สงสัยไปก่อนเราไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาไม่เอา
ได้
มันมีอย่างนี้คือบางคนสงสัยเอ้ยไหนบอกว่า มันจบนั้นอย่างนี้แล้ว
อืม
มันไปเรียนใหม่ทำไมประมาณนี้ว่าคนไม่เข้าใจก็มีอะพี่
อ่า ใช่ใช่
ปล่อยเขาไปเพราะว่า
อืม
เราทำอะไรเราไม่ต้องไปบอกใครดีกว่า
ครับ
คือมันไม่ใช่ความผิดของเรานะถ้าบางคนนี้ แบบอยากฉลาดแล้วมาบอกว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้นะ
ได้โอเคโอเคตามนั้นแล้วกัน
ครับไม่บอกไม่ต้องบอกดีกว่าพี่ ผมไปทำงานเป็นลูกน้องใครบอสดีกว่า
โอเคโอเคโอเค
ครับ
ก็เมื่อกี้ก็ได้คุยกับทนายบอสแล้วนะครับเกี่ยวกับ เคสของพี่มงคลนะ ก็เอาเป็นว่าเคสของพี่มงคลที่หลายๆคนติดตามก็รอดูความคืบหน้าแล้วกันนะครับว่าผลจะออกมายังไงนะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอยุติไลฟ์สดเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ
ครับ ครับ